flower Y Channel.
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ flower Y นิยายวายกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเรื่องตัวตายตัวแทน ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดสนใจ e-book แล้วก็เรื่องนี้มีวางขายกันแล้วนะคะ ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงโปรโมชั่น ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดอยากจะอ่านเต็มเรื่องแล้วก็เราแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิม เอาละค่ะ ถ้าคุณพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลย กับตอนที่ 3 กรรมของลมหวน อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ลมหวนพนมมือแล้วยกขึ้นเหนือหัว เมื่อพระภิกษุที่ตนใส่บาตรให้พรจบ โยม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ขอให้โยมตั้งมั่นในความดีไว้ จากเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี หลวงพ่อว่าออกมา พลางยกยิ้มให้คนที่นั่งพนมมืออยู่ ก่อนจะเดินจากไป สบายใจไหมพี่มึง ลมหนาวที่นั่งอยู่ข้างๆถามขึ้น พร้อมมองหน้าพี่ชายสุดที่รักยังรอคำตอบ หนาว มึงว่าที่หลวงพ่อพูดมาหมายถึงอะไรวะ หน้ามึงทรงโจรหรือเปล่าลม หลวงพ่อเลยสั่งสอนให้มึงเป็นคนดีไง กูพี่มึงเองนะน้องรักเผื่อมึงลืม เออ มึงจะคิดมากทำไมวะ หลวงพ่อแกก็พูดสั่งสอนไปอย่างนั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอก รีบไปทำงานไหม กูจะได้ติดรถไปโรงเรียนด้วยเนี่ย ตอนเย็นค่อยกลับมาเอารถยนต์กลับบ้าน เออ ลม ถ้ามึงมีเรื่องอะไรไม่สบายใจ มึงบอกกูได้นะเว้ย ยังไงจ๊ะ กูก็เป็นน้องมึงนะอย่าลืม ถึงกูจะช่วยอะไรมึงไม่ได้ แต่กูก็ช่วยรับฟังมึงได้นะ ลมหนาวว่าออกมา ทำให้คนที่เป็นพี่ยกยิ้มขึ้น แล้วอีกอย่างนะ ถ้ามึงเสียใจ มึงก็แสดงออกมาบ้างก็ได้ ไม่ใช่เอาแต่ยิ้มแบบนี้ กูยังอยากได้พี่ชายที่โดนกูแกล้งแล้ววิ่งร้องไห้ไปฟ้องพ่อกับแม่คนนั้นคืนมาอยู่นะ ไอ้หนาว มึงเป็นคนบอกกูเองนะเมื่อคืน ว่ามึงโตแล้ว กูก็โตแล้วเหมือนกันป่ะ จะมาร้องไห้ขี้มูกโป่งเป็นเด็กได้ยังไง มึงว่าไหม ไปโรงเรียนได้แล้ว ชวนกูคุยอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวกูก็เข้างานสายกันพอดี กูก็ไม่ได้ว่าให้มึงร้องไห้สักหน่อย แค่แสดงออกมาบ้าง เออ กูรับปาก พอใจมึงยัง ยัง จนกว่ามึงจะให้ตังกู200แม่ให้มึงมาแล้วมึงอย่ามา รีดไถกูทุกครั้งที่เจอหน้าเลยนะมึงอะ ลอม น้า200ไม่ ไอพี่ขี้งก ลมหวนได้แต่ยิ้มให้กับความกวนตีนของน้องชาย ไหนบอกว่าโตแล้วไง โตแต่ตัวสิมิว่า ไอ้เสือ มึงมาไงเนี่ย ลมหวนถามขึ้นเมื่อเห็นเพื่อนรักนั่งอยู่มอเตอร์ไซค์คู่ใจของตัวเองหลังเลิกงาน ทั้งที่เสือเองไม่ได้ฝึกงานอยู่แถวนี้ คือกูมากับเฮียสิงห์ คือเฮียแกมาเยี่ยมเพื่อนแกที่โรงพยาบาลแถวนี้ กูก็เลยมานั่งรอมึงไปกินข้าวเย็นด้วยเนี่ย ที่มึงไลน์มาหากู ถามว่าเลิกกี่โมง ก็เพราะงี้ เออ ก็ตั้งแต่มึงฝึกงานเลิกดึกๆดื่นๆ ก็ไม่ได้กินข้าวเย็นด้วยกันเลยแม่ง หาแฟนสิวะ จะได้เลิกอ้อนกูสักที หน้าก็หล่อพ่อก็รวยแม่งกากชิบหาย แฟนไม่มีลำบากเพื่อนอย่างกูเนี่ย ไอ้ลม มึงอยากเป็นแฟนกูไหม สัตว์ ไปแดกข้าวไหม มึงจะได้เลิกเพ้อเจ้อ ลมหวนได้แต่ส่ายหัวให้กับเพื่อนตัวโตที่ชอบล้อเล่นอะไรกับเขาอย่างนี้อยู่เรื่อย เอาจริง เสือทำตัวติดกับเขาจนสาวๆไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะคิดว่าทั้งสองเป็นแฟนกัน ซึ่งมันทำให้ลมหวนอดสงสารเพื่อนสุดหล่อของเขาไม่ได้ ที่ต้องมาถูกมองว่าเป็นแบบนี้ แต่พอลมหวนเอ่ยปากถามเจ้าตัว มันก็ไม่ได้สนใจอะไร กลับบอกว่าเป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว เพราะเสือจะไม่ยอมมีแฟนเด็ดขาด ถ้าลมหวนยังโสด ส่วนลมหวนเองก็ได้แต่ขอโทษเพื่อนรักในใจ เพราะทั้งชีวิตของเขามีแค่แม่และน้องชายเท่านั้นที่สำคัญที่สุด ถ้าเขาทำให้แม่และน้องอยู่สุขสบายไม่ได้ ตามที่เคยสัญญาไว้กับพ่อ เขาจะไม่ยอมรับใครเข้ามาลำบากกับเขาเด็ดขาด อร่อยละมึง อร่อยมาก เคี้ยวก่อนไหม เดี๋ยวก็ติดคอ เสือว่าให้เพื่อนตัวผอม ที่ตอบออกมาทั้งที่ยังเคี้ยวผัดไทยอยู่เต็มปาก มันเป็นภาพที่น่ารักมากสำหรับเสือ ความรู้สึกที่เขามี ถึงแม้ว่ามันจะมากมายแค่ไหน แต่ก็ไม่กล้าที่จะบอกออกไป ได้แต่เก็บงำไว้ เพราะแค่กลัว กลัวว่าจะไม่มีโอกาสที่จะได้ใกล้กันแบบนี้อีก ไอ้ลม ตรงนั้นมีโรตีสายไหมด้วย มึงกินป่ะ กูซื้อให้ เสือ มึงแม่ง รู้ใจกูที่สุด ชุดหนึ่งพอไหม น่าจะพอ เพราะกูกินผัดไทยเข้าไปเต็มกระเพาะแล้ว แต่ขอเพิ่มแป้งด้วยนะ รอยยิ้มที่ผุดขึ้นจากปากได้รูปนั่น มันทำให้เสือยกยิ้มตาม มึงแม่ง น่ารักจังวะ เอ็นดูกูเถอะมึง ของหวานคือชีวิตและจิตใจของกู เออ ไม่นาน เสือก็เดินกลับมา พร้อมกับถุงโรตีสายไหมพิเศษแป้ง แถมยังมีโรตีใส่ไข่ไส้กล้วยหอมลูกเกดมาอีกหนึ่งกล่อง ทำให้ลมหวนที่นั่งรออยู่ยิ้มออกมาปากบาน เมื่อเห็นของที่เพื่อนซื้อมาฝาก เสือเพื่อนรัก มึงแม่ง รู้ใจกูที่สุด ขอบใจนะมึง เออ แต่วันนี้ มึงต้องให้กูไปนอนด้วย มึงไม่กลับบ้านไง ไม่อ่ะ กูขี้เกียจ บ้านก็ออกจะหลังใหญ่โต แต่ชอบมานอนห้องรังหนูกับกูนะมึงอ่ะ ได้ไหมล่ะ เคยไม่ได้หรือไง ว่าแต่เฮียสิงห์แกมาเยี่ยมใครบ่อยๆวะ อยากถามหลายครั้งแล้วแต่ลืม ก็เพื่อนคนที่เฮียให้เราไปส่งที่คอนโด แล้วอีก3 วันถัดมาแกก็เกิดอุบัติเหตุไง มึงจำได้ปะ โห เกือบ2 ปีแล้ว พี่แกยังไม่ฟื้นเหรอวะ เอาจริง ช่วงนี้ที่เฮียมาบ่อยๆ เพราะได้ยินพ่อกับแม่เขาบอกว่าจะปล่อยพี่แกแล้ว ยังไงวะเสือ จะปล่อย คือปล่อยให้ตายอย่างนั้นเหรอ อยู่แบบนี้กับจากไป มันต่างกันตรงไหนวะ ต่างกันตรงที่ยังเห็นเขา ยังสัมผัสเขาได้อยู่ไง สิ่งที่เสือเล่ามาทำให้ลมหวนนึกถึงพ่อที่จากไป ปล่อยไปแล้วก็หายไปเหมือนอากาศ คิดถึงแค่ไหน อยากกอดให้ตายยังไง ก็ไม่มีวันทำได้ ถึงเขาจะจำหน้าพี่คนนั้นไม่ได้แล้ว แต่ก็ภาวนาให้พี่รีบฟื้นขึ้นมา ก่อนที่อะไรมันจะสายเกินไป รีบฟื้นขึ้นมานะครับ พี่ แน่ เสือ นายมันเป็นเพื่อนสนิทที่คิดไม่ซื่อ แต่เอ๊ะ พี่คนที่ลมหวนพูดถึงนั้น จะเกี่ยวข้องอะไรกับเขา หรือเรื่องราวจะเป็นยังไง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะ